เจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังพระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าโอณโตณตสูตรสูตรที่ว่าด้วยเรื่องต่ำมาและต่ำไปเนื้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกคือหนึ่งบุคคลผู้ต่ำมาและต่ำไปสองบุคคลผู้ต่ำมาแต่สูงไปสามบุคคลผู้สูงมาแต่ต่ำไปสี่บุคคลผู้สูงมาและสูงไปบุคคลต่ำมาและต่ำไปเป็นอย่างไรคือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลต่ำคือตระกูลจัณฑาลตระกูลช่างสารตระกูลนายพรานตระกูลช่างรถตระกูลคนเทขยะเป็นตระกูลที่ยากจนมีข้าวน้ำและข้าวของเครื่องใช้น้อยเป็นไปอย่างฝืดเคืองเป็นแหล่งที่หาของกินและเครื่องนุ่งห่มได้ยาก และเขามีผิวพรรณหม่นหมองไม่น่าดูต่ำเตี้ยมีความเจ็บป่วยมากตาบอดเป็นง่อยเป็นคนกระจอกหรือเป็นโรคอัมพาตมักไม่ได้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักและเครื่องประทีปและเขายังประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตหลังจากตายแล้วย่อมไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกบุคคลผู้ตามมาและตามไปเป็นอย่างนี้แลบุคคลผู้ตามมาแต่สูงไปเป็นอย่างไรคือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดมาในตระกูลต่ำคือตระกูลจัณฑาลตระกูลช่างสารตระกูลนายพรานตระกูลช่างรถตระกูลคนเทขยะเป็นตระกูลยากจนมีข้าวน้ำและสิ่งของเครื่องใช้น้อยเป็นไปอย่างฝืดเคืองเป็นแหล่งหาของกินได้ยากและหาเครื่องนุ่งห่มได้ยากและเขามีผิวพรรณหม่นหมองไม่น่าดูต่ำเตี้ยมีความเจ็บป่วยมากตาบอดเป็นง่อยเป็นคนกระจอกเป็นโรคอัมพาตมักไม่ได้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักและเครื่องประทีปแต่เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตหลังจากตายแล้วจะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์บุคคลผู้ตามมาแต่สูงไปเป็นอย่างนี้แลบุคคลผู้สูงมาแต่ต่ำไปเป็นอย่างไรคือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูงคือในตระกูลขัตติยมหาศาลหรือในตระกูลกหบดีมหาศาลเป็นตระกูลมั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคะมากมีทองและเงินมากมีเครื่องใช้ที่น่าปลื้มใจมากมายมีทรัพย์และธัญพืชมากมายและเขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใสมีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนักได้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พักและเครื่องประทีปแต่เขาประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกบุคคลผู้สูงมาแต่ต่ำไปเป็นอย่างนี้แลบุคคลผู้สูงมา และสูงไปเป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้เกิดในตระกูลสูง คือในตระกูลขัตติยมหาศาล คหบดีมหาศาล เป็นตระกูลมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินมาก มีเครื่องใช้ที่น่าปลื้มใจมากมาย มีทรัพย์และธัญชาติมากมาย และเขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส มีผิวพรรณผุดผ่องยิ่งนัก ได้ข้าวน้ำยาน ผ้าดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่พัก และเครื่องประทีป และเขาก็ยังประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต หลังจากตายแล้วก็จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ บุคคลผู้สูงมาและสูงไปเป็นอย่างนี้แล ก็ความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายจตุกนิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ แปดสิบหก หน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นข้อคิดในการประพฤติปฏิบัติตนในปัจจุบัน ให้ตกอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเอง เจริญพร